Hi everybody กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้โรซี่จะมาสอนความแตกต่างระหว่าง สาม คำนี้ ได้แก่ success, succeed and successful เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะเริ่มด้วยคำว่า success คำนี้เป็นคำนาม และแปลว่า ความสำเร็จ โรซี่จะยกตัวอย่างให้คนผู้ชมดู Congratulations on your success. ช้าๆ Congratulations on your success. ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของคุณ คุณผู้ชมอาจจะสังเกตว่าเราใช้คำว่า on your success เราไม่ได้ใช้คำว่า congratulations with your success ประโยคต่อไป My parents are proud of my success. ช้าๆ My parents are proud of my success. พ่อแม่ของฉันภูมิใจในความสำเร็จของฉัน ต่อไป My presentation was a great success. ช้าๆ My presentation was a great success. ซึ่งแปลว่าการนำเสนอของฉันประสบความสำเร็จอย่างมาก คำต่อไปเป็นคำว่า succeed ออกเสียงว่า succeed succeed คำนี้เป็นคำกริยาและมีความหมายว่าประสบความสำเร็จ อย่างเช่น If you work hard, you will succeed. ช้าๆ If you work hard, you will succeed. ซึ่งแปลว่า ถ้าคนตั้งใจทำงาน คนก็จะประสบความสำเร็จ ต่อไป He succeeded in reaching his sales target. ช้าๆ He succeeded in reaching his sales target. คนผู้ชมน่าจะสังเกตว่าเมื่อกี้โรซี่ใช้คำว่า succeeded ซึ่งเป็นคำกริยาช่องสองของคำว่า succeed หมายความว่าในประโยคนี้เราพูดถึงอดีต ซึ่งแปลว่าเขาประสบความสำเร็จในการขายให้ถึงเป้า ต่อไปเป็นคำถาม Do you really want to succeed? ช้าๆ Do you really want to succeed? ผู้ชมน่าจะสังเกตว่าเราจะใช้คำว่า do เพราะคำว่า succeed ก็เป็นคำกริยา หมายความว่าถ้าเราอยากตั้งคำถามต้องมี do ตลอดเวลา do หรือ does. Do you want to succeed? ซึ่งแปลว่าคุณอยากประสบความสำเร็จจริงๆไหม หรือถ้าเป็น Does she want to succeed? เขาอยากประสบความสำเร็จจริงๆไหม ต่อไปเรามีคำว่า successful ช้าๆ successful Successful คำนี้เป็นคำคุณศัพท์หรือเป็น adjective ซึ่งแปลว่า ที่ประสบความสำเร็จ เช่น In my opinion, the meeting was successful. ช้าๆ In my opinion, the meeting was successful. ซึ่งแปลว่า ในความคิดเห็นของฉัน การประชุมสำเร็จด้วยดี หรือประสบความสำเร็จค่ะ คนผู้ชมน่าจะสังเกตว่าเมื่อกี้โรซี่ใช้คำว่า was was ซึ่งเป็นคำกริยาช่องสองของคำว่า is เพราะประโยคเป็นเหตุการณ์ในอดีต ซึ่งหมายความว่าเราต้องมี verb to be ตามด้วย successful ตลอดเวลา เพราะคำว่า successful ก็เป็น adjective ประโยคต่อไป My friend is a successful business owner. ช้าๆ My friend is a successful business owner. ซึ่งแปลว่า เพื่อนของฉันเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ในประโยคนี้คำว่า successful ขยายคำนาม ประโยคสุดท้ายเป็นคำถาม Is he successful? ช้าๆ Is he successful? เราไม่ได้ถามว่า do he หรือ does he successful เพราะว่าต้องเป็น verb to be เหมือนโรซี่พูดเมื่อกี้ หรือโรซี่อาจจะถามว่า Are you successful? คุณประสบความสำเร็จไหม Are they successful? พวกเขาประสบความสำเร็จไหม ครบสามคำเรียบร้อยแล้ว โรซี่อยากให้คนผู้ชมแต่งประโยคด้วยการใช้คำว่า success succeed และ successful คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมค่ะ ถ้าคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด like กด share และกดติดตามครูโรซี่ British English สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.